โอ้โห วันนี้พามารู้จักรองเท้าคอมแบท Bogie1เกรดพรีเมียมนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะสวยขนาดไหน นี่ครับ อยู่ข้างในครับ สวยๆเลยครับ เดี๋ยวมาให้ดูนะครับ 5เหตุผลนะครับทำไมคุณเลือกคอมแบท Bogie1นะครับ ข้อที่1นะครับ หนังเราจะใช้เป็นหนังแท้ทั้งหมดเลยนะครับ หนังเราเลือกคุณภาพเกรด A เลยนะครับ ส่วนข้อที่2พื้นเราก็ผ่านการทดสอบนะครับ นี่พื้นการทดสอบในการงอ พื้นจะไม่มีการหัก แล้วมีความทนทานนะครับ3น้ำหนักเขาจะมีความเบานะครับ เดินใส่สบายคล่องตัวไม่เป็นภาระนะครับ4พื้นซับแรงกระแทกนะครับ เรามาดูนะครับ เราใช้ soft อย่างดีเลย soft รองเท้ากีฬาที่มีคุณภาพสูงนะครับ ใช้นานๆจะไม่มีการปวดของเท้านะครับ5นะครับ พื้นเราจะออกแบบมาพิเศษของ Bogie1นะครับ พื้นนี้จะมีเอกลักษณ์ของ Bogie1นะครับ ลวดลายนี้นะครับมีความหมายนะครับทำให้เกาะถนนเดินทุกสภาพ พื้นผิวนะครับ ทุกสภาพอากาศ ทุกสภาพของถนนนะครับ แล้วเราจะเย็บขอบเพื่อยึดให้แน่นนะครับ ปลายเขาจะมีความเรียวนะครับ นะ หนังเขาจะมีความเงานะครับเท้าคอมแบทเกรดพรีเมียมมี2แบบ มีซิปกับแบบไม่มีซิปเลือกได้เลยครับ Bogie1เราพัฒนามาให้แล้ว พัฒนา ก้าวข้ามทุกขีดจำกัดรองเท้าคอมแบท Bogie1